ประชาชนชาวยะลานะคะก็มีเสียงสะท้อนอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาน้ำมันแพงข้าวของแพงมากกว่าการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตค่ะ หลังจากที่รัฐบาลได้เดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว ซึ่งจะเริ่มใช้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ในส่วนของเดยะ แม่ค้าขายเนื้อในตลาดเมืองใหม่ยะลาก็บอกว่า แรกๆก็รู้สึกดีใจนะคะที่เขาจะให้แต่พอคิดลึกๆเข้าไปก็รู้สึกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่รู้สึกว่าข้อเสียน่าจะมากกว่าสำหรับตนเองที่เป็นแม่ค้า ลูกค้าอาจจะมาซื้อมากก็จริง แต่อาจจะมีการเก็บภาษีย้อนหลัง เกินกว่าที่ให้เหมือนครั้งที่แล้ว ให้มากก็จริง แต่มาขึ้นค่าไฟค่าน้ำมันย้อนหลังตรงนั้นก็ ซึ่งส่วนตัวมองว่าถ้าไม่มีก็ได้ เช่นเดียวกับกะนีก็บอกว่าเงินดิจิตอลถึงแม้ว่าเขาจะให้10,000ถ้าเน้นได้เราก็อยากให้เน้นเรื่องของน้ำมัน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของประชาชน ถ้าน้ำมันแพงข้าวของแพง ประชาชนจะลำบากอยากให้มาแก้ปัญหาในส่วนนี้มากกว่า ซึ่งก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีช่วยพิจารณาด้วยค่ะ